ฟังหลายครั้งแล้วก็ทนรำคาญเอาหน่อยกันแล้วกันไอ้คนพูดหลายครั้งแล้วก็เบื่อตัวเองเหมือนกันรำคาญแต่ก็พูดไปอีกแล้วกัน
ครับ แต่ก็มีคนลังเลอยู่ ว่าเห็นด้วยล่ะใน3ข้อเนี่ย แต่มันมีคนที่ตัวเองไม่ค่อยชอบเลยไม่อยากไปร่วม
โอ้อย่าเลย
อ่า
พี่น้องเอ๋ยอย่าเลยตรงนี้เนี่ยนะครับขอร้องกันเถอะ
ครับ อืม
ต้องเรียกร้องในหมู่พี่น้องเรา
ครับ
ที่สำคัญต้องเรียกร้องในหมู่พี่น้องเราด้วยว่า งานนี้งานใหญ่งานของชาติ
อืม
งานของประชาชนงานส่วนรวมเป็นงานของประเทศ
ครับ ครับ
อย่ากูแหละมึงแหละ
อืม
ที่สำคัญในหมู่พี่น้องของเราก็อย่าเก่งคนเดียว
ครับ
งานประเทศงานเยอะงานใหญ่งานนี้งานหนักอย่าเก่งคนเดียว
อืม อืม
ต้องยอมให้คนอื่นเขาเก่งด้วย
ครับ
ต้องยอมให้พี่น้องของเราร่วมมาเก่งด้วย
อืม
มันต้องหาคนเก่งมาเยอะๆไอ้ที่มีอยู่เท่าที่เห็นเห็นนี่นะมันน้อยไป
ยังไม่
มันยังไม่พอ
ยังไม่พอ
มันแบกภาระของประเทศนี้ไม่ไหวดอก
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ท่านเก่งก็เก่งดีแล้วก็ขอบคุณที่ท่านเก่งขอบคุณที่ท่านทำขอบคุณที่ท่านเหนื่อยขอบคุณที่ท่านยาก
อืม ครับ
ขอบคุณที่ท่านลงแรงขอบคุณที่ท่านหมดเงินหมดทองขอบคุณที่ท่านเสียเวลาขอบคุณมากๆท่านเก่งเหลือเกินแต่ต้องเชิญคนเก่งเข้าไปร่วมอีกเยอะๆเชิญคนกล้ามาอีกเยอะๆเชิญคนรู้คนสามารถมาอีกมากๆเพราะแบกภารกิจของชาติของประเทศนี้มันต้องใช้คนเยอะมาก
อืม มันจะได้พอ ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้น งานแนวร่วมเป็นงานสำคัญ
อืมทำคนเดียวไม่ได้
ทำคนเดียวไม่ได้
พลเอกบุญเลิศคนเดียวก็ไม่ได้
แล้วที่สำคัญ ไอ้คนนั้นมันเห็นด้วยกับเราแต่เรื่องนั้นมันไม่เห็นด้วยกับเราก็อย่ากูแหละมึงแหละ
อืม
อย่าไปตั้งข้อรังเกียจคนอื่นมากนัก
ครับ
ไอ้เรื่องไหนที่เขาเห็นด้วยก็ดีไอ้เรื่องไหนที่เขาเห็นต่างเห็นนิดเห็นหน่อยก็ช่างเขาเถอะ
อืม ครับ
อย่าให้เขาเหมือนเราจนหมดและอย่าให้เราก็อย่าไปเหมือนเขาจนหมด
ครับ
เอาให้มันพอเหมาะพอควร
อ่า
งานแนวร่วมเป็นงานใหญ่
ครับ
แนวงานแนวร่วมเนี่ยมันเป็นทั้งยุทธศาสตร์เป็นทั้งยุทธวิธีนะ
อือหือ
และที่สำคัญงานแนวร่วมเป็นงานที่จะชี้แพ้ชี้ชนะได้ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเรียกร้องพี่น้องเรา ขอร้องเถอะครับ อย่าเก่งคนเดียว อย่ากูแหละมึงแหละ
อืม
อย่าตำหนิคนโน้นอย่าไปตำหนิคนนี้อย่าไปว่าคนโน้นอย่าไปว่าคนนี้ไอ้เรื่องเล็กเรื่องน้อยอย่าไปตั้งข้อรังเกียจมากเลยรวมกันมาแก้ปัญหาของชาติซะก่อนเถอะ
คนนี้อ่า ครับ
รวมกันมาแก้ปัญหาใหญ่ของประเทศซะก่อนเถอะ
อืม
แล้วต่อจากนั้นไปไอ้เรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องเห็นต่างไม่เห็นต่างของข้าดีกว่าของขั้นดีกว่าของนี่ดีกว่าก็ค่อยมาอภิปรายกันค่อยมาแก้ปัญหากันมาแก้ความขัดแย้งกันในเรื่องเล็กน้อยเนี่ยเอาหน้ามารวมกันก่อนผมเนี่ยนะครับใครจัดผมก็ถ้าเป็นการจัดที่ถูกต้องอย่างนี้ประเด็นที่ถูกต้องอย่างนี้ประเด็นที่ชัดเจนอย่างนี้เชิญเลย
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ใครจัดผมก็จะไปใครจัดผมก็จะไปร่วม
ครับ อืม
ไม่ต้องให้ผมพูดผมก็จะไปนั่งฟัง
จะไปนั่งฟัง
จะไปนั่งปรบมือผมก็จะไปนั่งปรบมือจะเป็นกองเชียร์จะไปโห่ไปฮาให้ผมยืนก็ยืนให้ผมนั่งก็นั่งให้ผมเดินก็เดินให้ปริ๊ดปรีปริ๊ดให้ทำยังไงก็ทำทั้งนั้นแหละ
อืม จะให้ไปอยู่ข้างทำเนียบก็จะไป
ใครหยุด ก็ไปทั้งนั้นแหละ
จะให้อยู่ข้างกำแพงก็ไป
ก็ไปให้เดินก็เดินให้บุกก็บุกให้ถอยก็ถอยให้ตากแดดก็ตากจะทำทั้งอย่าง
อ่า จะตากแดดก็ อ่า ครับ อืม
ก็เห็นดีเห็นงามแล้วคุณพูดผิดหูผมนิดนึงก็จะไม่เป็นไร
ครับ
คุณพูดถูกหูผมมากผมก็จะไม่เป็นไรขอให้แต่หลักการไปด้วยกันได้เอาเถอะหลักการใหญ่แก้ปัญหาชาติเอาเลย
อ่า อืม
ผิดนิดผิดหน่อยถูกนิดถูกหน่อยมากนิดมากหน่อยบ่เป็นหยัง
อืม
เอาเลยเอาเลย
อืม ไม่ใช่ไปปุ๊บโอ้ทำไมไม่ให้ขึ้นเวที
เอา โอ้
ไม่จำเป็น
ยไม่จำเป็น
อืม
จะไปให้ยืนปรบมือเอาเลยทางนั้น
ครับอืม
นะ
เพราะคนที่เขาพูดเก่งๆเยอะ
โอ
คนดีเย้อะมากเลยคนเก่งก็เยอะ
เยอะ ไอ้เยอะโธ่
เออ ให้โอกาสเขา
เอ้ยโอกาสเขาเด็ก
บางทีเขาไม่มีโอกาสได้พูด
ปฐมคนหนุ่มคนสาวเด็กๆลูกเล็กเด็กแดงโอ้ยไอเรามันแก่แล้ว
อืม ครับ อืม
มันจะอยู่ค้ำฟ้าได้พันปีที่ไหนเล่า
ครับ
เรามันแก่แล้วอีกกี่วันแล้วแล้วถ้าไม่สร้างหนุ่มเอาไว้สร้างเด็กเอาไว้สร้างคนรุ่นหลังเอาไว้แล้วคุณจะอยู่ค้ำฟ้าได้ยังไงอ่ะคุณจะเป็นผู้นำอยู่ค้ำฟ้าให้มันตายในโลกนี้ให้คนอื่นเขาตายหมดเลยมันเป็นไปไม่ได้
อืม ครับ เออ เป็นไปไม่ได้
มันต้องคิดอย่างนี้สิ
ต้องให้โอกาสคนอื่นต้องเชียร์คน้อื่นต้องสนับสนุนคนอื่นต้องผลักคนอื่นออกไปอ่า
โอ ย และไอ้ผู้นำทั้งหลายอย่าพูดมาก
อืม พูดน้อยๆหน่อย
พูดน้อยไม่พูดเลยยังได้เลย
ครับไม่พูดก็ไม่เป็นใบ้
ไม่เป็นไร
อ่า
ปะโตเอ้ยให้แต่พอบอกบุ๊ก
บุกอืม
สั้นๆหมายความ
อืม
บุ๊กบุ๊กบุ๊กใช่ไหม
อ่าอ่า
ทุกคนต้องตามอย่างเงี้ย
ครับ
ถอย
อืม
ไม่ต้องพูดยาวใช่ไหมหยุด
อ่าหยุด อ่าเดิน
เดินอย่างนี้เป็นต้น
อ่า ครับ
ผู้นำไม่จำเป็นต้องพูดมากนักหนาดอก
อืม
ไม่ใช่ผู้นำก็พูดเอาอยู่นั่นแหละเฝ้าเวทีอยู่นั่นแหละคืนเวทีอยู่นั่นแหละจ้องเวทีอยู่นั่นแหละคอยดูเวทีอยู่นั่นแหละคนนั้นพูดผิดคนนี้พูดถูกคนนี้พูดถูกมากพูดผิดมากโอ้ยไปแก้ประเด็นไงโอ้ยทำไมไปเสียเวลากระเจาะเกาะแกะเล็กๆน้อยๆอย่างนั้น
ครับ อืม ให้คนที่เขาร่วมต่อสู้แต่เขาสู้ไปในทางเดียวกันอืม
เขาพูดถูกมากเขาพูดผิดบ้างก็ช่างหัวเขาเป็นไรเนาะไอ้คนฟังเขาก็มีปัญญาเหมือนคุณนั่นแหละอย่าว่าแต่นึกว่าคุณคนเดียวที่รู้ว่าอันนี้มันพูดผิดอันนี้มันพูดผิดมากอันนี้
ครับ อืม อืม คนอื่นเขาก็รู้
คนอื่นเขาก็รู้ก็ให้เขาฟังไปบ้างเถอะนาให้เขาซื้อมีดุลพินิจให้เขามีสติปัญญาบ้างเถอะนา
ครับ ตลกพูดผิดยังหัวเราะเลย <laughs> เออ
หัวเราะ งานนี้งานเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมเพื่อผลประโยชน์ชาติงานใหญ่
ครับ อ่า อ่า
มันจะต้องร่วมกันทุกฝ่ายทุกคน
ครับ
เห็นด้วยกันมากเห็นด้วยกันน้อยก็ต้องเอากัน
อืม
ขอเรียกร้องผมว่า ในหมู่พี่น้องประชาชนเราเนี่ยนะไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ
ไอ้ที่พูดเมื่อกี้เรียกร้องเนี่ยก็เรียกร้องผู้นำทั้งหลายนั่นแหละเป็นหลัก
ให้ผู้นำทั้งหลายที่เป็นหลัก
ผู้นำทั้งหลายนะ
จะเป็นหัวเป็นแกนเป็นกลุ่มเป็นอะไรก็ตามเนี่ยนะ
เอาเถอะเอาเถอะ
อืม
เอาเถอะลดราวาศอกกันเถ
ครับ
ิดไปร่วมกันเถิดนะครับอย่าถือทิฐิมากนักเลย
อืม
อย่าคอยแต่ข้าพเจ้าเป็นผู้นำเท่านั้นจึงจะทำ
ครับ
คนอื่นเป็นผู้นำข้าพเจ้าไม่ไปร่วมอย่าเลย
อืม
ประเทศนี้มันยังต้องใช้คนอีกเยอะต้องการคนเก่งเหมือนท่านนี่เยอะมาก
ครับ
ต้องการคนกล้าเหมือนท่านท่านทั้งหลายเนี่ยเยอะมาก
อืม
ต้องการคนดีๆเหมือนท่านทั้งหลายเนี่ยเยอะมากเท่าที่มีเท่าที่มองเห็นไม่พอดอกมันนิดเดียวมันนับตัวคนได้อย่าเอาแค่นี้มันต้องให้มากเพียงพอในการแก้ปัญหาชาติ
ครับ อืม นักศึกษาก็เอามา
โอ้ไปรวมมาเลย
ครูบาอาจารย์ก็เอามา
ลูกเล็กเด็กแดงผู้หญิงเอามา
ตำรวจทหารลูกเด็กแดงเอามา
มารวมกัน
ครับ
ถ้าทำอย่างนี้ได้ต่างหากครับ
อืมภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานเอามาที่เป็นแกนเป็นกลุ่มเป็น
มาเลยทุกชนชาติทุกภาษาทุกศาสนาทุกความเชื่อทุกนิกายทุกหมู่ทุกเหล่า
อ่า ครับ มารวมกัน
มารวมกันใครเห็นด้วยไหมกับ 2 3 ประเด็น4
อืม
ประเด็น 5 ประเด็นที่ว่านี้ก็ว่ากันมา
ครับ อืม
ใช่ไหมครับของคุณมีประเด็นมาเสริมมาเติมมาแต่งเอ้ามาเติมกันว่ากันมา
คน ครับ
ประดิษฐ์ประดอยให้ดอกไม้มันหลากหลายสีให้มีสีสันมีกลิ่นหอมมากมีกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมน้อยกลิ่นหอมแหลมกลิ่นหอมคมกลิ่นหอมเยาวนกลิ่นหอมหนุ่มกลิ่นหอมให้มันมีหลากสีหลากสันละมามันเป็นช่อดอกไม้มันงดงามไปเลยอ่ะ
อืม ครับ ให้มันบานสะพรั่งไปเลย
บานสะพรั่งไปเลยใช่ไหมครับ
ครับ อืม
ปัญหาของชาติถึงจะแก้ได้
อืมถ้ามันเป็นสีเดียวโทนเดียวมันแก้ปัญหายาก
โอ้ มันดูแล้วมันบาดตา
ครับ
สีใดสีหนึ่งมาโอ้ยมันเค็มมันคมมันบาดตา
ครับ
สีดำมานี่ไอ้ชายชุดดำมามันก็รู้น่ากลัว
อืม
ไอ้แดงมาทั้งเทิงมันก็โอ้ยมันแสบตาเกินมันเข้มเกินไปมันไม่รื่นรมไอ้เหลืองมาอย่างเดียวก็มันก็ไม่รื่นไม่รม
ครับ อืม ครับ
มันดูแล้วไม่งดไม่งาม
อืม
ให้มันผสมกลมกลืนกันให้มันสวยสดงดงามแล้วมาพูดเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมาแก้ปัญหาของชาติเอามึงพูดผิดนิดนึงเอาไม่เป็นไร
อืม ไม่เป็นไร
กูพูดผิดหน่อยนึงเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้กันไอ้ถูกๆใหญ่ๆนี่นะมาว่ากัน
ครับ อืม อืมเอาประเด็นหลักสำคัญเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ไม่ใช่ผิดนิดหนึ่งรีบไปสวนหมัดทันทีไอ้ตรงผิดนิดหนึ่งตรงนั้นปะโถทำอย่างนี้ใครจะไปร่วมกับคุณได้
อืม เออ
ใช่ไหมล่ะแบบนี้เขาก็เดินหนีคุณไปเท่านั้นแหละถ้าคุณเก่งนักหนาแค่คนเดียวก็เชิญมึงไปทำคนเดียวเลยถ้าอย่างนั้น
ครับ อืม มันทำไม่ได้
มันก็ทำไม่ได้อีกเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ครับ อืม ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกัน
เอาล่ะ
ครับ
ทุกคนเคยมีผิดทุกคนเคยมีถูกทุกคนเคย
นายการุณก็เคยทำผิดนายธิวัฒน์ก็เคยทำผิดแต่ก็ไม่ได้ว่าผิดทั้งหมดก็มีถูกบ้างผิดบ้าง
โอ้ย ค่ะ วันนี้เอาเรื่องหลักก่อนเอาเรื่องใหญ่ก่อนเอาเรื่องแก้ปัญหาชาติก่อนเอาเรื่องแก้ปัญหาประเทศก่อน
ครับ ครับ
หลังจากนั้นต่อไปเรื่องผิดเรื่องถูกมาค่อยอภิปรายกัน
อืม
หลักการของคุณดีกว่าตรงนี้ประเด็นคุณดีกว่าวิธีการตรงนี้คุณดีกว่าทิศทางตรงนี้คุณดีกว่าแนวทางตรงนี้คุณดีกว่า ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนั้นน่ะ
อืม
มันไม่ยากหรอกนะ
ครับไม่ต้องขัดไม่ต้องขวาง
เอ้ย
ไม่ต้องมากวน
คอยจับคอยจ้องคอยเหลตาคอยมองคอยเฝ้าคอยฟังคอยระวังคอยทุกคำทุกประโยคทุกประโยคผิดประโยคถูกถูกใจไม่ถูกใจขึ้นสวนขึ้นบัตรโอ้ยเชิญเลยถ้าเป็นแบบนี้คุณไปหาที่นอนที่อยู่ทำคนเดียวซะที่ใดที่หนึ่ง
ครับ อืม
ไปร่วมกับคนอื่นได้ยังไง
อันนี้ นี่มันเป็นเรื่องของส่วนรวมเรื่องของประเทศชาติ
ใช่
ต้องไปในธงเดียวกันแนวทางเดียวกันเพื่อคนส่วนรวม
งานแนวร่วมจึงเป็นงานสำคัญ
อืม
งานแนวร่วมจึงเป็นทั้งยุทธศาสตร์และเป็นทั้งยุทธวิธี งานแนวร่วมชี้แพ้ชี้ชนะ
ครับ
ทำพลาดเห็นไหม
อืม
ที่พลาดที่ผ่านมางานแนวร่วมไม่ประสบความสำเร็จเป็นไง
ครับ ครับ
ไปไม่ถึงไหน
ไปไม่ถึงไหน
สรุปบทเรียนบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
เมื่อไรจะรู้จักสรุปบทเรียนตัวเองบ้างอ่ะ
อืม
ถ้ามันสรุปไม่ได้สักทีอย่างนี้ปะโถผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่นี่แหละ
ครับก็ต้อง
ใช่ไหม
ร่วมกันช่วยกันแก้
ต้องช่วยกัน
คือทุกคนผิดได้พลาดได้แต่ต้องร่วมกันแก้แต่วันนี้การแก้เนี่ยคือแก้ปัญหาชาติร่วมกัน
ได้มาได้
อืม
คุณปู่คุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่คุณอะไรต่างๆก็ ปรับปรุงซะ
ครับ
ปรับปรุงซะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็มารวมๆกัน แล้วทางท่านพลเอกบุญเลิศก็ไม่ต้องไปพูดมากไม่ต้องไปขึ้นเวทีบ่อยหรอก
ครับ
ผู้นำไม่จำเป็นต่อในสถานการณ์อย่างนี้ผู้นำบางทีมันต้องปิดตัวเองบ้างด้วยซ้ำไป
อืม เป็นแค่เป็นเจ้าของสถานที่ก็ดูแลสถานที่ไป
เอาละแค่นี้ก็รู้ว่าเป็นผู้นำแล้ว
เออ ครับ
ไม่ใช่ผู้นำต้องขึ้นไปแสดงเก่งทุกวัน
อืม
แสดงเก่งทุกเวลาณถึงเวลานี้วันนี้แต่
ครับ รู้ทุกเรื่อง
ถึงเวลานี้ก็เอาละผู้
ครับ รู้ทุกเรื่องก็ไม่ได้นะผู้นำ
นำนี่ก็ขึ้นไปเก่งแล้ว
ครับ
ปะโถเอ้ยมัวแต่พูดมากวันมันกลายเป็นวันนี้คิด เย็นนี้กูจะพูดเรื่องอะไรวะเย็นนี้กูจะพูดเรื่องอะไรวะพูดเพื่อให้มันมันเหลือเกินเพื่อให้คนฟังแล้วมันเหลือเกินมันสะใจเฮ้ยกูจะพูดเรื่องอะไรมัวแต่คิดเลย ยุทธศาสตร์ก็ไม่ได้คิด
วิธีก็ไม่ได้คิดลืม
ยุทธวิธีก็ไม่ได้คิด ประเด็นที่จะเอาชนะก็ไม่ได้ไอ้แนวทางการเลยไม่ได้คิดกลยุทธ์ต่างๆก็เลยไม่ได้คิดเพราะบทวันนี้กูจะพูดอะไรเรื่องอะไรเดี๋ยวกูเอาประเด็นอะไรพูดแล้วให้มันมันให้มันสะใจมันและคนเฮคนเชียร์คนตบมือ
ครับ อืม อืม อืมอืมอืม
โอ้ย
วันนี้นี่ต้องร่วมกันละนักวิชาการผมเชื่อว่ามีเยอะ
เยอะ
นักสู้ก็มีเยอะ
ไม่เยอะ
นักพูดก็มีเยอะ
โถ
ผู้รู้ก็มีมาก
โอ้ยประเทศไทยมันไม่อดหรอก
ครับ
เพียงแต่เปิดโอกาสให้เขาทำหรือเปล่า
อืมต้องให้โอกาสเขาทำ
ได้เชิญชวนให้เขามาร่วมทำหรือเปล่าไอ้เล่นปิดทางเขากั้นทางเขาไม่ให้เขามีช่องไม่ให้เขามีโอกาสขยับไม่ให้เขามีสถานะไม่ให้เขามีแสดงบทบาทไม่ให้เขามาเอาความรู้มาอวดมาแสดงบ้างอะไรบ้างก็มัวแต่เก่งอยู่ของตัวเองเวทีเป็นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นคนจัดเวทีไมค์ก็ของข้าพเจ้าทีวีของข้าพเจ้ารายการของข้าพเจ้าก็จะพูดแม่มันอยู่ร่ำไปอยู่นั่นแหละ
ครับ อืม อืม อืม
ว่าเขาไม่เก่งอะไรนักหนานะโลกนี้ทำไมเก่งอยู่คนเดียววะ
ครับ
คนอื่นเขาก็ มันจะไปรวมแนวร่วมได้ยังไง
คนถนัดทางไหนก็ว่าไปทางนั้น
โอ้ย
พี่น้องอยู่ภาคใต้พอจะปลูกยางได้ก็ปลูกถ้าอีสานเขาปลูกได้พอจะปลูกได้ก็ให้เขาปลูกภาคอีสานเขาปลูกข้าวหอมมะลิได้ภาคใต้ถ้าเขาปลูกได้ก็ให้เขาปลูก
จะมี ก็เอา ก็เอาสิ
ถ้าเขาเลี้ยงปลาได้เขาเลี้ยงกุ้งได้ก็ให้เขาเลี้ยง
เอาเลี้ยงโอ้
ถ้าเขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแพะแกะได้ก็ให้เขาเลี้ยง
เอาเลย
อย่าเลี้ยงคนเดียว
อย่าเลี้ยงคนเดียว
อย่าปลูกยางคนเดียวอย่าปลูกอ้อยคนเดียวอย่าปลูกมันสำปะหลังคนเดียวเพราะทำคนเดียวไม่ได้
ใช่ ไม่ได้นี่มันของชาติของส่วนรวม
ครับ
โอ้
เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนก็ต้อง คิดไตร่ตรอง
นี่แหละ
รวมทั้งมวลชนด้วยนะ
ต่อไปนี้ประชาชนนะเขาดูออก ประชาชนเขาจับจ้องอยู่แต่ประชาชนเขาไม่มีไมโครโฟน
เขาไม่มีโอกาสพูด
ไม่มีโอกาสจะพูดเขาอยากจะพูดอยู่เหมือนกันเขาอยากจะตำหนิอยู่เหมือนกันเขาอยากจะเสนอความเห็นกับเจ้าอยู่เหมือนกันแต่ไม่รู้จะพูดตรงไหน
ครับ <laughs> แต่เขาไม่รู้จะไปพูดตรงไหน พูดได้ในกลุ่มพวกเขาพูดอยู่
แต่เขาซุบซิบกันไหมซุบซิบเขา
ซุบซิบแล้ว
จับกลุ่มเป็นกลุ่มย่อยกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยคุยกันไหมมีความเห็นไหมมี
ครับ
เขาพูดจนหูจะแตกแล้วเขาพูดจนเหนื่อยแล้วเขาพูดให้ความเห็นประเด็นเยอะแยะมากมายแล้วแต่มัน
ครับ ครับ
ไม่เล็ดลอดไปถึงหูพวกท่านเท่านั้นเองไปถึงหูท่านผู้เก่งกล้าสามารถทั้งหลายเท่านั้นเอง
ครับ
เมื่อไหร่แล้ว
วันนี้เขาก็รู้อยู่นะ
อืม
ว่ายิ่งลักษณ์เป็นยังไง
เออ
รัฐบาลนี้เป็นยังไง
เออ
รัฐบาลชุดที่แล้วเป็นอย่างไร
อ่า
รัฐบาลเมื่อก่อนนู้นเป็นยังไงเขารู้แต่เขาไม่มีโอกาสพูด
อ่าอ่า เออ
เผลอๆเขารู้ยิ่งกว่าเรารู้อีก
ยิ่งกว่ารู้อีก
เช่นจำนำข้าวนี่
เออ เออ
ไอ้นักวิชาการที่พูดบางทีคนที่จำนำเขารู้ยิ่งกว่า
ก็ รู้อีก
เขารู้ว่า4 เดือนแล้วเขายังไม่ได้ตังค์
ไม่ได้ แล้ววิธีการจำนำปรากฏว่าเขาเรียกยังไงเขาเอายังไงแล้วก็กดยังไงแล้วก็เสียยังไงเขาได้ยังไงเขาควรจะได้มากได้น้อยยังไงตามหลัก
เขารู้ยิ่งกว่า ครับ